สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพบกับผมนะครับอีกเช่นเคยนะครับผมนายฮาร์ดนะครับในการ HardGamer ที วี ครับ ซึ่งวันนี้ผมมาทำอะไรครับผมก็จะมาสอนกฎ กฎเหล็กการเป็น assassin ที่ดีนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปชมกันครับผมข้อที่หนึ่งเลยครับผมถ้าเกิดเราเจอ ทหารกลุ่มใหญ่อย่างนี้นะครับเราต้องถ้าเกิดเราแบบขวางหูวกหูวกตาเราก็ต้องเก็บให้เนียนนะครับผมนะเป็นกฎข้อสำคัญนะครับเก็บตัวหลังก่อนหนึ่งตัวนะครับผมนะโอเคพอเก็บตัวหลังเสร็จ เก็บตัวสองต่อเลยนะครับตอนนี้เพื่อนก็จะงงครับผม กฎเหล็กสำคัญที่สุดคือเราห้ามให้มันเห็นนะครับ โอเคครับผม นี่มันมาตัวหนึ่งครับ เข้ามานี่ มานี่ อื กฎเหล็กที่สำคัญข้อที่สองครับ จัดต่อครับ แล้วตัวสุดท้ายค่อยจัดการทีเดียวครับผม เฟล <laughs> เดี๋ยวที่จริงเฟล ช่างแม่งนะกฎเหล็กเลยครับผมนะเป็นกฎเหล็กที่สำคัญและข้อที่สำคัญที่สุดคือต้องฆ่าแม่งครับ โอเค ขอเก็บตังค์กันนะ เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ เยี่ยมกฎข้อที่สองนะครับผมการที่เป็น assassin ที่ดีนั้นเราต้องเนียนกับฝูงชฝูงคนนะครับผม นะเพื่อที่จะจัดการได้อย่างง่ายดายครับ เนียนกับฝูงคนครับ อะไรเหรอ เฮ้ยวิ่งเฮ้ยคนตาย กฎข้อที่สามผมเป็น assassin นะครับผม ต้องปีนเก่งครับ ก็ไป ไปนู่น อือหือ สมัยก่อนเคยเป็นลิงมาก่อนครับอือหือไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย นี่สมัยก่อนเป็นลิงอือหือเป็นไง เป็นไง อือหือเป็นไงโอ้ไม่ธรรมดาบอกแล้วชาติที่รับลิง กฎข้อที่สี่ครับ เมื่อเราเจอศัตรูครับ เราต้องฆ่าถ้าเราฆ่าไม่เนียนเราก็จะเจอปัญหาใหญ่ครับ ต้องสะกดรอยตามนะครับ โอเคครับตามแล้วตาม โอเคครับผม ฟุบ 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 ฮึมนี่ครับกฎข้อที่สี่ การปีนก็ช่วยอะไรเราได้เยอะเหมือนกันนะ กฎข้อที่ห้าครับมึงอย่าเป็นสไปเดอร์แมนมากเกินไปครับ <laughs> ถ้ามึงเป็นสไปเดอร์แมนมากเกินไปมึงเจอปัญหางี้ครับอะไร อะไร อ๋อผมมาซ่อมผมมาซ่อมหลังคาครับผมมาซ่อมหลังคาครับ ผมมาซ่อมหลังคาเชื่อผมปะเนี่ยเฮ้ยมึงอย่ายิงกูดิเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ผมมาซ่อมหลังคาเฉยๆอย่ายิงโอ้โหเรียบร้อยแม่ง กูบอกกูมาซ่อมหลังคา ไม่ครับผมบอกแล้วครับอย่าเป็นอย่าเป็นสไปเดอร์แมนมากจนเกินไปครับ บอกว่ามาซ่อมหลังคาไม่เชื่อเลย อืมหลังคามันรั่ว ฝนเวลาฝนตกอ่ะนะเวลาฝนตกอ่ะอืม กูบอกว่าหลังคารั่วไม่เชื่อกันเป็นไงอ่ะ ถ้าเชื่อแต่แรกก็ไม่ต้องมา มีน้ำแดงหรอกนะ โอ้ กฎข้อที่หกครับเราต้องมีอ่ายานพาหนะคู่ใจครับซึ่งสมัยนี้แม่งไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ต้องใช้มอเตอร์ม้าเนี่ยครับผม โอเคไป มันจะไม่สงสัย <laughs> กดกดอุ้ยเบรก แล้วก็ม้านี่ครับมันจะเป็นม้าที่สำคัญได้ครับเนื่องจากเราจะสามารถทำอย่างนี้ได้ นี่แหละการเป็น assassin ที่ดีกฎข้อที่เจ็ดครับมึงอย่าเดินตอนที่มึงมีดาวอยู่ข้างๆนะครับเนื่องเพราะไม่เช่นนั้น คุณจะเกิดปัญหาอย่างนี้ได้ครับ ไม่หยุดไว้ มีปัญหาไหมอ่ะ หือ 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 มาดิมาดิโอ้มาดิ มาดิ อือแทง อือหืม โอเคครับ ผมบอกแล้วครับว่าอย่ามีเรื่องตอนที่ติดดาวอยู่ อย่ามีเรื่องตอนติดดาวอยู่ อุ้ย ตุ้มอุ้ยเป็นไงล่ะ นะกฎข้อข้อสำคัญที่สุดครับ มึงอย่าให้ได้มึงอย่าสามดาวเด็ดขาดนะไม่เช่นนั้นแล้ว แม่งมาแน่แน่ ศัตรูศัตรูตัวฉกาจนะครับ โอเค ต่อไปครับถ้าคุณถ้าเกิดคุณต้องการหลีกเลี่ยงการต่อสู้คุณวิ่งครับวิ่ง อย่าตามกูมา ขี่ม้าไม่ขี่ม้า ไป วิ่งขึ้นเขากับกูวิ่งขึ้นเขากับกู เออนี่ครับนี่คือกฎข้อต่อไปครับที่เราจะไม่มีเราจะได้ไม่ต้องเจอพวกแม่งนะครับ ฮะเป็นกฎที่แบบ ขี้เกียจสู้อะไรมาเนี้ย เออมีม้าก็ช่วยได้เยอะ แต่ยังไงก็ซัดสักหน่อยมีม้าแล้ว มา อันนี้ใช่ไหมที่มันเรียกพวกได้ มา อุ้ย อือ เจ็บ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 กระตุกอะไรเนี่ยโอ้โหกระตุกอะไรเนี่ย โอเคไปอาวุธก่อนครับ โอเคใช้เนี่ยกัน อือ มา อุ้ยมันยิงอ่ะ ปลดปลดอาวุธ แล้วคนสุดท้ายมานี่ นี่ไง เรียบร้อยครับผม ข้อต่อไปที่สำคัญของ Assassin นะครับการโดครับ โดเสร็จแม่งงานเข้าเลยกู อันนึงอันนึงอันนึง ขอกัน อุ้ย เอาไปกิน นะการใช้ประทัดก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งนะเนี่ย เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมไปเลยอ่ะ ไป กฎที่สำคัญข้อสุดท้ายนะครับเมื่อคุณติดคดีนะครับคุณต้องหนีคดีด้วยการ ปิดคดีครับ ถึงคุณจะเสียตังค์ก็เถอะครับแต่คุณไม่มีคดีติดตัวก็ ถือว่าดีไปไหนนะครับผม นี่ก็จบไปแล้วกับการเป็น Assassin ที่ดีนะครับผมครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เป็น Assassin ที่ดีนะครับก็คือการที่เราไม่ทำชั่วนะครับโอเคก็ขอหมดหน้าที่ของผม นับนายฮาร์ดนะครับกับ เอส โอ ไม่ใช่นะคอนเนอร์นะครับ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปวันนี้คลิปนี้นะขอถ้าเกิดไร้สาระไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับโอเค มีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมคอนเนอร์ เออ ไม่มีอ่ะ โอเคไม่มีนะครับ ก็คอนเนอร์บอกไม่มีเราก็ผมก็ไม่มีอะไรละ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือการพักผ่อนนะครับผม อย่าลืมอย่านอนดึกกันมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หยิบของแป๊บนึง ไป จอม อื้อหือ หุ้ยลืมไปมันหน้าหนาว อื้อหือ มึง แชะ อื้อหือ เย็นเลยสิมึง โอ้ย แป๊บนึง กูยังไม่อยากจบ กูยังไม่อยากคลิปจบ ขอสู้ก่อน ได้ไหม อื้อหือ ยังไม่อยากคลิปจบ ขอสู้ก่อน อื้อหือ สู้ทีเงินไหลอ่ะดิ ขอสู้ก่อน เออ